บางคนนะคะไม่รู้เลยนะคะว่ารถของเรานะคะ เติมอะไรนะคะ เซลล์บอกให้เติม 95 แล้วก็เติม 95 มาโดยตลอดเลยนะคะจนกระทั่งผ่อนหมดนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่วันนี้นะคะจิวนะคะจะพามาบอกเทคนิคแล้วก็วิธีการเช็คดูนะคะ ว่ารถของเรานะคะ เติมน้ำมันยี่ห้ออะไรได้บ้างนะคะตามมาดูค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเปิดประตูก่อนนะคะ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ เปิดแค่นี้รู้เลยเหรอ ยังนะคะ ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็เดินมานี่ค่ะ ตามมา เดินมาทางนี้ นี่นะคะ ตรงนี้เลย มาดูตรงนี้ใกล้ๆ คันนี้นะคะจะเติม 91 นะคะ แล้วก็ E 20นะคะ คันนี้เติม 91 แล้วก็ E 20นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปเชื่อเซลล์มากนะคะ เซลล์บอกให้เติม 95 แล้วก็เติม 95 มาโดยตลอดนะคะ วิธีการเช็คคือตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝาก Toyota Yaris ปี 2018 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่สนใจคันอื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เต็นท์อุดรเจริญบริการ 199 ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย